คุณเคยสงสัยไหม ถ้าคุณถูกบังคับให้เลือกทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เมื่อการแต่งงานครั้งใหม่กลายเป็นกับดักที่ทำให้คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาโซเยนชากลับทำสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน การควบคุมที่ซ่อนอยู่ในคำพูดและการกระทำของเขาอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของคุณและคุณเองจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะยอมรับมันได้หรือไม่ ค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบนี้มันจะทำให้คุณไม่สามารถละสายตาจากมันได้จนกว่าจะจบหลังจากที่สามีเก่าของฉันเสียชีวิต ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉันถูกบังคับให้แต่งงานกับซีโอเยนชา ผู้ชายที่ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าแม้แต่ครั้งเดียว ความรู้สึกที่ได้อยู่ใกล้เขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา คืนนี้ บรรยากาศในห้องนั่งเล่นแปลกไป แสงไฟอ่อนๆจากโคมไฟระย้าส่องไปทั่วห้อง ทุกสิ่งดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในห้อง แต่ฉันยังคงนั่งนิ่ง ไม่กล้าสบตาเขา รู้สึกเหมือนกับว่าในที่สุดเขาก็จะบอกอะไรบางอย่างที่ทำให้โลกของฉันแตกสลาย แล้วเขาก็นั่งลงข้างๆฉัน ลมหายใจของเขาหนักหน่วง มือของเขาวางไว้บนแขนของฉัน ทำให้ฉันรู้สึกหนาวเย็นจนถึงกระดูก แต่เขากลับไม่พูดอะไร ฉันขยับตัวไปข้างๆ พยายามทำใจให้สงบ แต่ความรู้สึกไม่สบายก็ยิ่งทวีขึ้น คืนนี้ เขาพูดเสียงเบา คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันหันไปมองเขา และพบว่าใบหน้าของเขากำลังใกล้เข้ามา แต่ไม่มีความร้อนจากมันเลย แค่ความเย็นชา เหมือนเขากำลังเข้ามาใกล้เพื่อจะทำให้ฉันกลัว คืนนี้ฉันจะทำตามใจเธอ คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าในใจฉัน ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยินมันจากปากของเขา ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนแบบนี้ แต่ความอ่อนโยนนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัว เหมือนทุกสิ่งที่เขาทำ มันเป็นแค่การแสดง ที่อาจจะนำไปสู่การควบคุมในที่สุด และในขณะที่เขาเข้าใกล้ ห้องที่มืดและเย็น ก็ทำให้ฉันรู้สึกถึงความแปลกประหลาด ของการถูกบังคับให้ยอมรับความรู้สึกที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ทุกอย่างดูเหมือนจะพร้อมที่จะระเบิด แต่ฉันกลับไม่สามารถหนีไปไหนได้ เหมือนฉันตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีวันหลบหนีความเย็นที่สัมผัสได้จากมือของเขาทำให้ร่างกายฉันแข็งทื่อ ความกลัวที่มองไม่เห็นกลับค่อยๆคลืบคลานเข้ามา เสียงลมหายใจของเขาดังขึ้นใกล้ๆแต่ยังคงไม่มีอารมณ์ใดๆที่ฉันสามารถเข้าใจได้ ฉันพยายามหายใจให้ลึกขึ้น แต่ลมหายใจกลับสั้นลงทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหว เหมือนกับว่าเวลาในห้องนี้หยุดนิ่ง ทุกวินาทีเหมือนจะค่อยๆดึงฉันให้จมลงไปในความมืด และฉันไม่สามารถหาทางออกได้ เขายังคงเงียบ ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เพียงแต่จ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เย็นชา แต่ก็เหมือนมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น บางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวและสงสัย ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงมาทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดและกลัว ในขณะที่ความเย็นจากตัวเขาก็ยังคงแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่ร่างกายที่ใกล้กัน แต่เป็นการควบคุมจิตใจที่ชัดเจน ฉันขยับตัวอีกครั้ง อยากจะลุกขึ้นและหนี แต่เขาก็ยังกดมือของเขาไว้บนแขนฉัน แน่นขึ้น จนรู้สึกเจ็บปวด เธอไม่ต้องกลัว เสียงเขาเบาและนิ่ง คำพูดที่ทำให้ฉันยิ่งไม่แน่ใจ คำพูดที่เหมือนจะปลอบโยน แต่มันกลับทำให้ใจของฉันยิ่งหนักอึ้ง และในขณะที่เขาโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ฉันไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไร แต่สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ เขาจะไม่ยอมให้ฉันหนีจากการควบคุมของเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่เป็นการที่เขาต้องการทำให้ฉันอยู่ในความมืดมิดของเขา และฉันไม่สามารถมองเห็นทางออกด้วยความเงียบที่ปกคลุมห้องนี้เหมือนกับจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันรู้สึกได้ถึงการหายใจที่เร็วขึ้นในอก แต่เสียงของตัวเองกลับหายไปในอากาศ ท่ามกลางความเงียบที่หนาทึบ มือของเขากดลงบนแขนฉันแน่นขึ้น ทำให้ฉันไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ เขาไม่ได้ทำอะไร แค่จ้องมองฉันด้วยแววตาที่ไม่สามารถเข้าใจได้ แววตาที่ดูเหมือนจะทะลุเข้าไปในจิตใจของฉัน เหมือนเขารู้ทุกความคิดทุกความกลัวที่กำลังวิ่งวนในหัวฉัน เธอรู้ไหม เขาพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำ ฉันเงยหน้าขึ้นมองเขา แต่ไม่สามารถต่ออะไรออกไปได้ คำพูดของเขาดูเหมือนจะดึงฉันเข้ามาในโลกที่ฉันไม่สามารถหลบหนี ความกลัวที่เธอรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันจะทำให้เธอเรียนรู้มากกว่าที่คิด คำพูดนั้นทำให้ฉันขนลุก ความรู้สึกที่เหมือนถูกจับตามองอย่างละเอียด ในขณะที่เขายังคงไม่เคลื่อนไหว ฉันรู้สึกได้ถึงความมืดที่ทวีขึ้นรอบตัวฉัน เหมือนกับมันจะขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ และในขณะที่ฉันพยายามขัดขืน เขากลับโน้มใบหน้ามาใกล้ จนความเย็นจากตัวเขาลดลงไปทั่วร่างกาย เหมือนกับมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ทุกส่วนในตัวฉันรู้สึกชา คืนนี้ เธอจะได้เรียนรู้สิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน คำพูดนั้นสั่นสะท้านไปในจิตใจของฉัน มันเหมือนกับเสียงก้องจากความมืดที่อยู่ในใจ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังล้อมรอบตัวฉัน มันกำลังจะกลืนกินฉันไปทีละนิด ฉันหันไปมองเขา แต่เขากลับไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เพียงแค่ยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มที่แสดงถึงความรัก มันเป็นยิ้มที่เย็นชา และเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันอยากจะถามเขาว่าเขาต้องการอะไรจากฉัน แต่คำถามเหล่านั้นกลับติดอยู่ในลำคอ เพราะความกลัวที่บีบคั้นฉันให้เงียบไป ในที่สุด เขาก็ถอนมือออกจากแขนฉัน แต่ยังคงจ้องมองฉันอย่างไม่ยอมปล่อย ทุกอย่างรอบตัวฉันยังคงเป็นเงามืด และฉันรู้สึกเหมือนกับว่าในโลกนี้ มีแค่ฉันกับเขาเท่านั้น ไม่มีใครอื่นที่สามารถช่วยฉันได้ ในความเงียบที่ปกคลุมนี้ ฉันรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ บางสิ่งที่รอคอยให้ฉันยอมรับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเริ่มต้น และจะสิ้นสุดลงที่จุดไหน หรือว่ามันจะดำเนินต่อไปจนไม่มีทางออก ความรู้สึกที่เหมือนจะไม่มีทางออก มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในห้องที่ไม่มีประตู ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ไม่เจอสิ่งที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย เพียงแต่ความเย็นจากตัวเขาที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่าง ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับทุกการเคลื่อนไหวของเขา เป็นการควบคุมที่ไม่เห็นและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ใบหน้าของเขายังคงนิ่ง แต่สายตาที่มองมาที่ฉันกลับเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ฉันไม่กล้าตอบ คำถามที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ทุกการกระทำของเขาไม่ได้ทำเพื่อความสะดวกสบายของฉัน แต่เพื่ออะไรบางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ เขาค่อยๆเลื่อนมือไปที่ข้างใบหน้าของฉัน สัมผัสที่เบาที่สุด เหมือนจะเป็นการปลอบโยน แต่ก็เหมือนจะเป็นการทดสอบ ทดสอบว่าฉันจะยอมรับการควบคุมนี้ได้มากน้อยแค่ไหน เธอไม่รู้ตัวเลย เขาพูดเสียงต่ำ ว่าเธอกำลังเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าการยอมรับและใช่ไหม เสียงนั้นเหมือนเสียงลมหายใจของเขา ที่สัมผัสได้ทุกรูปแบบในอากาศ มันอ่อนโยนแต่ก็แฝงไปด้วยความทรงพลัง เหมือนเขากำลังดึงฉันเข้าสู่โลกที่ฉันไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ ฉันยังคงไม่สามารถขยับตัว เหมือนร่างกายของฉันกลายเป็นหิน ขยับไม่ได้ไม่สามารถหลบหนี เพียงแต่รู้สึกถึงแรงกดดันจากทุกทิศทาง แรงกดดันที่ทำให้หัวใจของฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ คืนนี้เธอจะได้เรียนรู้มากกว่าที่คิด เขาพูดอีกครั้ง และในคำพูดนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงความตั้งใจที่หนักแน่น เหมือนเขาจะทำให้ฉันตกอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถออกจากมันได้ แต่อย่างไรก็ตาม ในความรู้สึกที่หนักหน่วงและเย็นชา ก็ยังมีบางสิ่งที่คล้ายกับความหวังบางอย่างซ่อนอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นความหวังอะไร หรือเป็นเพียงแค่การฝืนรับความจริงที่เกิดขึ้น ในขณะที่เขายังคงจ้องมองฉัน ฉันรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคืนนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันจะต้องเรียนรู้บางสิ่งจากเขา บางสิ่งที่อาจจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของฉันเปลี่ยนไป และบางที มันอาจจะทำให้ฉันรู้สึกเสียใจ หรือตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่เหมือนเดิมความรู้สึกที่ฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจ มันเหมือนกับการเดินทางในเส้นทางที่ไม่มีทางกลับ ทุกๆวินาทีที่ผ่านไปทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในดินแดนที่ไม่มีแสงสว่าง แค่ความมืดและความเงียบที่คอยกัดกร่อนจิตใจฉัน เขายังคงมองฉัน สายตาของเขาที่เย็นชาและไม่แสดงความรู้สึก เหมือนกับว่าทุกการกระทำของเขาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการบางอย่าง แผนการที่เขากำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มต้น มือของเขาค่อยๆเลื่อนจากใบหน้าของฉันลงมาที่ข้อมือ สัมผัสที่เย็นจนรู้สึกเหมือนกับกำลังสัมผัสน้ำแข็ง และความเย็นนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนทุกการเคลื่อนไหวของฉันถูกจับตามอง เหมือนเขารู้ว่าใจของฉันกำลังสับสน และกำลังรอการตัดสินใจที่สำคัญ เธอเคยคิดไหม ว่าความกลัวที่เธอกำลังรู้สึก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เขาพูดขึ้นมาเสียงที่เบาแต่คมกริบคำถามนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวฉัน เขาหยุดพูดแล้วมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่หัวใจของฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ มือของเขาคลายออกจากข้อมือฉัน แต่กลับยังคงความเย็นไว้ในอากาศรอบๆตัวฉัน คืนนี้ เธอจะได้พบกับตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย เหมือนเขากำลังบอกว่า คืนนี้เป็นคืนที่ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่าง บางสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส ฉันยังคงนั่งนิ่ง แต่ภายในจิตใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กลัวสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไป แต่ก็ยังไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ เพราะทุกอย่างในห้องนี้ ดูเหมือนจะเป็นการทดลองที่เขาตั้งใจทำให้ฉันหลงทาง ในทางที่ฉันไม่สามารถคาดเดาได้ ฉันไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป และสิ่งที่เขาต้องการจากฉัน มันคืออะไร แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ๆคือ คืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือแย่ มันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในห้องที่มืดและเย็น ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในภวังค์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทุกความคิดที่วิ่งวนในหัวกลับกลายเป็นหมอกหนาที่ไม่สามารถขจัดออกไปได้ ความสงบที่ดูเหมือนจะมาแทนที่ความหวาดกลัว กลับกลายเป็นการยอมรับสิ่งที่ฉันไม่อาจหลีกเลี่ยง การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองโดยไม่มีทางออก เสียงหายใจของเขายังคงดังอยู่ในหู เบาและเป็นจังหวะ เหมือนเขากำลังรออะไรบางอย่าง รอให้ฉันยอมรับสิ่งที่เขาต้องการ หรือรอให้ฉันล้มเลิกและยอมให้เขาควบคุมชีวิตของฉัน เธอคิดว่าฉันต้องการอะไร เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันหนักแน่นกว่าเดิม แต่ไม่ใช่เสียงที่ให้ความรู้สึกว่าเขาต้องการคำตอบ มันเหมือนกับการทดสอบ การทดสอบว่าเธอจะสามารถยืนหยัดต่อไปได้ไหม หรือว่าเธอจะตกอยู่ในอำนาจของฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทวีขึ้น เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างรัดรึงตัวฉัน แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความรู้สึกแปลกๆที่ขับเคลื่อนฉันให้ไปข้างหน้า บางทีฉันอาจจะเริ่มเข้าใจคำพูดของเขามากขึ้น ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ อาจจะไม่ใช่การควบคุม แต่เป็นการทดสอบความเข้มแข็งภายในของฉัน เธอไม่เคยรู้จักตัวเองเลยใช่ไหม เขาพูดเบาๆแต่มันเจาะลึกเข้ามาในใจฉัน คำพูดนั้นเหมือนกับการเปิดเผยบางสิ่งที่ฉันเองก็ยังไม่เคยเข้าใจ บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน บางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาไม่เพียงแต่ควบคุมภายนอก แต่กำลังพยายามเข้าไปอยู่ในจิตใจของฉัน ฉันเงยหน้าขึ้น และมองเขาตรงๆ แต่สายตาของฉันไม่สามารถพบความอ่อนโยน หรือแม้แต่ความเห็นอกเห็นใจจากเขา มันกลับเต็มไปด้วยการท้าทาย ท้าทายให้ฉันยอมรับเขา หรือท้าทายให้ฉันยืนหยัดต่อไปจนกว่าจะถึงที่สุด เขายังคงนั่งอยู่อย่างนิ่งสงบ แต่ในท่าทางนั้นกลับเต็มไปด้วยการคาดหวัง บางทีเขาคงกำลังรอคำตอบจากฉัน คำตอบที่ฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร หรือบางทีเขากำลังรอให้ฉันตัดสินใจ ว่าฉันจะยอมรับการควบคุมนี้ หรือจะขัดขืนจนถึงที่สุด ทุกวินาทีในห้องนี้รู้สึกเหมือนกับการรอคอย การรอคอยที่จะได้พบคำตอบ คำตอบที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่มีทางออก เหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวฉันจะค่อยๆมืดมิด และฉันไม่สามารถย้อนกลับไปอีกครั้ง ฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ คืนนี้จะเป็นคืนที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่ว่าฉันจะพร้อมหรือไม่ และไม่ว่าฉันจะยอมรับมันหรือไม่ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกสิ่งในห้องนี้ยังคงอยู่ในเงามืด ความเงียบที่ดูเหมือนจะกดทับทุกคำพูด ทุกความคิดของฉัน ในขณะที่เขายังคงนั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนทุกสิ่งที่เขาทำคือการทดสอบ การทดสอบความอดทนของฉัน การทดสอบว่าฉันจะยอมรับสิ่งที่เขากำหนดหรือไม่ ใบหน้าของเขาใกล้เข้ามามากขึ้น ไม่เร็วไม่ช้า แค่พอให้ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไร้เสียง ในขณะที่หายใจเข้า ความรู้สึกแปลกๆก็คลุ้มคลั่งในจิตใจ เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวกำลังบดบังความคิดของฉัน ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไร แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะค่อยๆจับมือกันไปในทางที่ฉันไม่สามารถหยุดมันได้ เขามองมาที่ฉัน สายตาของเขานั้นเต็มไปด้วยการคาดหวัง เหมือนเขาจะคอยให้ฉันตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะตอบสนองต่อการกระทำของเขา หรือจะปฏิเสธทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสิทธิ์ของเขา เธอจะยอมรับหรือจะต่อต้าน เสียงของเขาดังขึ้น คำถามที่ตรงไปตรงมา มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกกดดัน แต่ก็เหมือนกับว่ามันคือคำถามสุดท้าย ที่ต้องการคำตอบจากฉัน ฉันเงียบ ความคิดในหัวของฉันไม่เป็นระเบียบ มันเหมือนกับการต่อสู้ภายในตัวเอง ความรู้สึกของการยอมรับ และการต่อต้านในเวลาเดียวกัน ในขณะที่ฉันพยายามหาคำตอบ เขาค่อยๆเอื้อมมือมาจับมือของฉัน มือที่เย็นชาของเขาอีกครั้ง มันทำให้ฉันรู้สึกถึงความทรงพลังที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ก็ยังมีความหวาดกลัวที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ในใจ เธอไม่ต้องกลัว เขาพูดเบาๆ คำพูดนั้นเหมือนจะพยายามทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย แต่มันกลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่า เขากำลังมองผ่านทุกสิ่งที่ฉันพยายามซ่อนอยู่ในใจ และในขณะที่เขาเข้าใกล้ ความเย็นจากตัวเขาเหมือนกับจะซึมซาบเข้าสู่ร่างกายของฉัน จนทำให้ความรู้สึกทั้งหมดดูเหมือนจะค่อยๆหมดสิ้นไป เหมือนกับว่าเขากำลังดึงเอาความหวังและความเชื่อมั่นออกไปจากตัวฉัน ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเหลือให้ยึดถือ ตอนนี้ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้ ความรู้สึกนั้นท่วมท้นไปทุกส่วนของร่างกาย เหมือนการต่อสู้ภายในใจที่ไม่มีทางชนะ ไม่ว่าฉันจะเลือกทางไหน มันก็จะนำฉันไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ฉันไม่สามารถย้อนกลับได้ คำตอบยังคงหลุดหายไปในความมืด แต่ฉันรู้ว่าในที่สุด เขาจะทำให้ฉันเห็นสิ่งที่เขาต้องการให้เห็น หรืออาจจะทำให้ฉันตกหลุมพรางที่ไม่มีวันออก แต่สิ่งที่ฉันไม่รู้แน่ๆคือ คืนนี้จะเป็นคืนที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ฉันยังคงนั่งนิ่งอยู่ในที่นั้น แม้แต่การขยับตัวก็ยังรู้สึกเหมือนเป็นภาระ เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับร่างกายและจิตใจของฉัน ทุกการหายใจทำให้รู้สึกหนักขึ้น เหมือนอากาศในห้องนี้ถูกดูดซึมไปทีละน้อย จนเหลือเพียงความเงียบและความเย็นที่อยู่รอบตัว เขายังคงมองฉันอย่างไม่คลาดสายตา เหมือนกับว่าทุกการเคลื่อนไหวของฉัน หรือแม้กระทั่งความคิดที่กำลังเกิดขึ้นในหัว มันเป็นสิ่งที่เขาควบคุมได้ ความรู้สึกนั้นทำให้ฉันเริ่มสงสัยในตัวเอง สงสัยว่าเขาจะรู้ทุกสิ่งที่ฉันกำลังคิด หรือบางทีเขาก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันไม่สามารถคิดอย่างอิสระได้ เธอไม่คิดเหรอ เขาพูดขึ้นอีกครั้ง ว่าอำนาจที่เธอมีอยู่ตอนนี้มันจะถูกดึงไปจากเธอในที่สุด คำพูดนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง มันเหมือนการพูดถึงอนาคตที่ฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยง อนาคตที่เต็มไปด้วยความมืดมนและการควบคุมที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้ มือของเขาค่อยๆยื่นออกมา และในครั้งนี้ เขาก็ไม่ได้แค่จับมือของฉัน แต่ลากมันไปให้เขา การสัมผัสนั้นไม่ได้อ่อนโยนเหมือนครั้งก่อน แต่มันกลับเต็มไปด้วยความต้องการที่จะดึงฉันไปในทิศทางที่เขากำหนด เธอจะปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ฉันบอก หรือจะพยายามต่อต้านจนหมดแรง คำถามที่เต็มไปด้วยการท้าทาย แต่ฉันกลับไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ ความกลัวที่ก่อตัวอยู่ในจิตใจฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนการเลือกทางไหนก็ตาม มันก็จะนำไปสู่จุดจบเดียวกัน แล้วเขาก็ยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ได้สะท้อนความสุข แต่มันกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนกับว่าเขารู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว รู้ว่าในที่สุดฉันก็จะยอมรับสิ่งที่เขาต้องการ ฉันไม่ได้บังคับเธอ เขาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา แค่ให้เธอเห็นความจริงที่เธอไม่อยากมอง ทุกคำพูดของเขาลึกลงไปในจิตใจของฉัน มันเหมือนกับการเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน บางสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญ บางสิ่งที่ฉันต้องยอมรับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่สามารถหาคำตอบที่ถูกต้องได้ มือของเขายังคงจับมือฉันแน่น เหมือนกับว่าเขากำลังบีบคั้นให้ฉันตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะยอมรับหรือจะทนกับความเจ็บปวดที่อาจจะตามมา แต่ความจริงก็คือ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ฉันก็จะต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ห้องนี้ยังคงเต็มไปด้วยความเงียบ และความเย็นจากเขาก็ยังคงไหลผ่านร่างกายฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะหมุนวนไปในทางที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ และในความมืดนั้น สิ่งที่ฉันรู้เพียงอย่างเดียวคือ คืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ฉันไม่คาดคิด หรือในทางที่ฉันอาจจะไม่สามารถรับมือได้ทุกสิ่งรอบตัวฉันดูเหมือนจะเริ่มหลอมรวมกันเป็นภาพเดียว ภาพที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความเย็น ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงเข้าไปในช่องว่างแห่งความไม่แน่ใจ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกับการเคลื่อนไหวของลมหายใจที่ไม่อาจหลบหนี มันเข้ามาใกล้ฉันทุกครั้ง เหมือนกำลังขับเคลื่อนฉันไปในทิศทางที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ เธอรู้ไหม เขาพูดขึ้นอีกครั้ง เสียงของเขาค่อยๆทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชะงัก ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ มันจะเปลี่ยนไปแล้ว คำพูดนั้นเหมือนคลื่นที่กระทบเข้ามาในใจ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่มั่นคง กำลังแตกหักไปทีละน้อย ทุกสิ่งที่เคยเป็นความจริงสำหรับฉัน ตอนนี้กลับกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขายังคงยิ้ม แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มที่อ่อนโยน มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือการกระทำ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นการวางแผนที่เขาจัดการไว้อย่างดี เธอจะไม่หนีจากมันได้หรอก เขาพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น เพราะสิ่งที่ฉันต้องการคือการที่เธอเห็น ความจริงที่เธอไม่เคยมองเห็น คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในหลุมดำ ไม่มีที่สิ้นสุด การสัมผัสที่เย็นของเขาทำให้ทุกสิ่งรอบตัวฉันเบลอไป จนเหลือแค่ฉันกับเขา ไม่ว่าจะพยายามหลบหนีจากสิ่งนี้ มันก็เหมือนกับการพยายามหนีจากเงาของตัวเอง ฉันไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากฉัน แต่ทุกคำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกว่ามันมากกว่าคำบังคับ มันคือการบีบคั้นจากภายใน และมันกำลังทำให้ฉันเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดจะมอง บางที เขาพูดอีกครั้ง เธออาจจะเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าการที่ฉันทำแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เพื่อควบคุมเธอ แต่มันคือการให้เธอรู้จักตัวเอง คำพูดนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันเริ่มเต้นแรงขึ้น มันคือการเปิดเผยที่ทำให้ฉันสงสัยในตัวเอง และเริ่มสงสัยในสิ่งที่เคยเชื่อว่าเป็นความจริง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเหมือนกับการที่เขาเป็นกระจกสะท้อนความกลัวและความสับสนในใจของฉัน ในขณะที่เขาจับมือฉัน และยังคงยิ้มอย่างไม่แสดงความรู้สึกอะไรที่แน่ชัด ฉันเริ่มรู้ว่าเขากำลังพาฉันไปในที่ที่ฉันไม่อาจคาดเดาได้ ไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และไม่สามารถย้อนกลับได้ ความเย็นจากมือของเขาเริ่มซึมเข้าสู่ทุกส่วนของร่างกาย และฉันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นในตัวฉัน บางทีสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ให้ฉันยอมรับการควบคุม แต่เป็นการทำให้ฉันเห็นความจริงในตัวเอง และในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่ว่าฉันจะเลือกอะไร มันจะเป็นการเลือกที่ไม่มีทางกลับ เพราะทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตามที่เขาต้องการ ทุกอย่างในห้องนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบงัน ทุกสิ่งรอบตัวฉันค่อยๆกลายเป็นเงามืด ความรู้สึกที่ไม่แน่ใจเริ่มลึกลงไปในจิตใจ และฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังจมลงไปในความมืดนั้น ทุกก้าวที่ฉันเคลื่อนไหว เหมือนกับกำลังเดินไปในที่ที่ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เขายังคงจับมือฉันไว้แน่น และคำพูดของเขาก็ดังก้องอยู่ในหัว เธอไม่เคยรู้เลยใช่ไหม ว่าการที่เธออยู่ในที่นี้ มันจะทำให้เธอได้รู้จักตัวเองมากขึ้น คำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่ฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยง มันไม่ใช่แค่การควบคุมจากเขา แต่มันเป็นการบีบคั้นจากภายใน เหมือนกับเขากำลังทำให้ฉันเผชิญหน้ากับตัวตนที่ฉันไม่เคยต้องการจะพบ ฉันหันไปมองเขา แต่ไม่สามารถอ่านความรู้สึกในดวงตาของเขาได้ มันเหมือนกับว่าเขากำลังรอคอยบางสิ่งจากฉัน บางสิ่งที่ฉันไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่า เขาจะไม่ยอมให้ฉันหนีจากการตัดสินใจนี้ ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ เขาพูดเสียงต่ำ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังสูญเสียทุกสิ่งที่เคยเป็น ทุกความรู้สึกที่เคยทำให้ฉันมั่นคง ทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อว่าเป็นความจริง กำลังจะเปลี่ยนไปในวินาทีนี้ และฉันไม่สามารถย้อนกลับไปได้ มันถึงเวลาแล้ว เขาพูดเบาๆ ที่เธอจะเห็นว่าในทุกการกระทำของฉัน มันไม่ได้แค่ทำให้เธอรู้สึกถูกควบคุม แต่มันจะทำให้เธอเข้าใจตัวเองมากขึ้น มันจะทำให้เธอเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่เขาพูด มือของเขาก็ยังกุมมือฉันแน่นขึ้น และในที่สุดฉันก็รู้ว่า เขากำลังพาฉันไปในเส้นทางที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะไป เส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่กลับเป็นเส้นทางที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เขาเข้าใกล้ฉันมากขึ้น และในขณะที่เขาโน้มตัวเข้ามา ฉันรู้สึกถึงความเย็นจากร่างกายของเขาที่แผ่ซ่านไปทั่วตัว มันไม่ใช่แค่ความเย็นจากอากาศ แต่มันคือความเย็นที่ค่อยๆซึมเข้าไปในจิตใจฉัน ทำให้ทุกความรู้สึกที่เคยมีอยู่ กลายเป็นความว่างเปล่า เธอพร้อมหรือยัง คำถามนี้เหมือนจะเป็นคำถามสุดท้าย คำถามที่ทำให้ฉันรู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็จะเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตของฉัน และฉันไม่สามารถกลับไปยังจุดเดิมได้ เพราะสิ่งที่เขาต้องการจะเปิดเผย มันจะทำให้ฉันเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น บางสิ่งที่อาจจะทำให้โลกทั้งใบของฉันสั่นคลอนในที่สุด ฉันก็มาถึงจุดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มชัดเจนขึ้นในใจ เสียงของเขาที่ค่อยๆเบาลง และความเย็นจากมือของเขาก็เริ่มจางหายไป เหมือนกับว่าเขากำลังปล่อยให้ฉันค้นพบสิ่งที่อยู่ในตัวเอง บางสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน บางสิ่งที่ลึกซึ้งในจิตใจที่ซ่อนอยู่มานาน ฉันเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความสงบที่เริ่มเกิดขึ้นในใจ สายตาของเขายังคงเย็นชา แต่ไม่ใช่เย็นชาเหมือนครั้งแรก มันเหมือนกับว่าเขากำลังปล่อยให้ฉันยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่ต้องการอะไรจากฉันอีกแล้ว เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม เขาพูดเสียงเบา สิ่งที่เธอต้องการมันอยู่ในตัวเธอเอง แค่เธอค้นหามันออกมา มันจะไม่เป็นการควบคุม แต่จะเป็นการให้เธอได้เห็นตัวเองในแบบที่แท้จริง คำพูดของเขาดังก้องในใจ และในขณะที่ฉันเริ่มเข้าใจ โลกทั้งหมดที่เคยดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความมืด ค่อยๆสว่างขึ้น ไม่ใช่ด้วยแสงภายนอก แต่ด้วยความเข้าใจที่ฉันได้ค้นพบภายในตัวเอง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว ไม่พูดอะไรอีก แค่ยิ้มให้ฉัน รอยยิ้มที่ไม่เต็มไปด้วยการคาดหวัง แต่มันเต็มไปด้วยความสงบ เหมือนกับว่าเขาคือผู้ที่นำฉันไปสู่ทางที่แท้จริง และในที่สุด เขาก็ปล่อยให้ฉันเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง ฉันยืนนิ่งอยู่ในห้องที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแสง แสงที่ไม่ได้มาจากภายนอก แต่จากภายในตัวฉันเอง ฉันรู้ว่า คืนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฉันได้ค้นพบบางสิ่งในตัวเอง บางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้ว่า ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร ฉันจะมีพลังพอที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความแข็งแกร่ง ที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้อีกต่อไป